สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งแลกดาวครับ มื้อนี้เฟซบุ๊กเพิ่นบอกว่าขอให้ได้ดาวหนึ่งดวงว่าซั่นครับ ก็เลยมาตำบักหุ่งแลกดาวครับ มื้อนี้ก็ขอร้องคุณภรรยาครับ ให้มาตำบักหุ่งแลกดาวให้ข้อยแหน่ ข้อยอยากได้ดาวเพื่อผ่านภารกิจว่าซั่น ซอยข้อยแหน่เด้อเฒ่า ตำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าเฮาตำบักหุ่งเฮาตำแบบใด ขอดาวจักดวงแหน่นะครับ พี่น้องครับ
ปลาร้าหอมๆ นัวๆ
บ่ต้องสั่น อันนั้นใส่จักยี่ห้อ ยี่ห้อที่หนึ่ง
ปลาร้าก็ต้องครบสามจังสิแซ่บ
สามยี่ห้อนะครับ ต้องสามยี่ห้อ
เด้อค่ะ นี่สอง
สอง สาม
ปลาแดกก็สามขวดเด้อพี่น้องเด้อ นัว
ปลาแดกจัก นัว ปลาแดกสามขวด แม่ครัวสองคน ผู้ถ่ายรูปอีกหนึ่งครับผม <laughs> เอาลงเลย
พอแล้วแค่นั้น มา เอาเครื่องเคียงมา ถือมาเลย ถือถาดมาเลย
ร้านนี้ขายอิหยังก่อครับ ร้านนี้ขายหยังก่อครับ
ขายชาบูเด้อจ้า แต่ว่าตำบักหุ่งก็มี พรีออเดอร์เด้อค่ะ ตำบักหุ่งนะ
ครับ ตำบักหุ่งสองแม่ครัว ปลาแดกสามยี่ห้อครับ
มะกอก มะกอกหวานเด้อนี่ มะกอกหวาน
เป็นตาแซ่บบ่ พวกแม่พูด เอ้า
ใส่เข้าไป ใส่ มะเขือเทศ
อะทิมเป๊ะ
มะเขือ
อะทิมเป๊ะ
สีดา น่าจะพอดีนะ ตำละจ้า
ว้าว ท่าตำคือๆ แท้ว่า
ใส่การ โอ้ หอมมาแล้วพี่น้อง หอม หอมปลาแดกมาแล้ว
ครัวคุณบัว บายศิลาชาบูเด้อครับนี่
โอ้ย ตำบักหุ่งก็อยู่ใต้ต้นซากุระพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ธรรมดา
พุ้นเด้อ แม่พุ้น
ตำบักหุ่งใต้ต้นซากุระ โอ้ย น้ำลายแตก ว้าย
โอ้
ซิมก่อน เป็นหยังจังใส่บักนาว ย่านส้มโพด
ซิมก่อน
ซิมก่อน
ใส่อีกหน่อยไหม
ส้มแล้ว
ไป
ส้มบักกอกแล้ว
แซ่บแล้วจ้า
โอ้โห ปลาแดกขวดนี่
ต้มเอง
โอ้โห สุดยอดของกินเลยครับ อันนี้ปลาแดกกระปุกสุดท้าย ท็อปซีเคร็ต ปลาแดกต้มเอง กลิ่นหอมคัก คับห้องแอร์เลยครับ คับห้องแอร์เลย โอ้ เดี๋ยวมา
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวมากินนำกันครับ โอ้ ว้าว ว้าว ว้าว
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
เลย
จังซี่บ่
ปลาแดกโคกเดียวยากเบิดร้านนะครับพี่น้อง
อ้ายๆ กินข้าวนำกันจ้า
มื้อนี้มีหยังแน่ล่ะครับ
มื้อนี้เฮามีข้าวก่ำ ตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ เว้าดูเจ้านะ ข่อยเว้าบ่ได้ <laughs> เต็มปาก
เออ เดี๋ยว